สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาพบกับชมพู่กับ YouTube Channel ช่อง Biblioteca di Violet กันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ชมพู่ก็จะมาพูดถึงหนังสือที่ชมพู่อยากจะอ่านมากที่สุดในครึ่งปีหลังค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะมันคืออะไรหนังสือที่อยากอ่านในครึ่งปีหลัง มันก็คือหนังสือที่สำนักพิมพ์เขาประกาศออกมาว่า ปีนี้นะคะ เขาจะออกหนังสือเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้ชมพู่ก็เลยไปดู list หนังสือที่เขาจะออกมาค่ะ ก็ปรากฏว่ามีหนังสือที่ชมพู่รู้สึกว่าอยากอ่านมากๆเลย ทั้งหมด เจ็ด เล่มค่ะ เรามาเริ่มกันที่เล่มแรกกันเลยดีกว่า หนังสือเล่มแรกเนี่ยก็จะออกเป็นแนวแบบ thriller suspense หน่อยนะคะ หนังสือเล่มนั้นก็คือ Comfort Me with Apples นักเขียนก็คือ Catherine M. Valente นะคะ เนื้อเรื่องย่อก็ประมาณว่ามีคู่สามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งนะคะ ซึ่งชีวิตของพวกเขาสองคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยค่ะ ก็คือพวกเขาสองคนเนี่ยอยู่บ้านที่หลังใหญ่นะคะ แล้วก็มี neighbor ที่ perfect นะคะ แล้วสามีเนี่ยปกติเขาจะต้องไปทำงานไกลๆ เขาเรียกว่า long business trip ใช่ไหมคะ ภรรยาเขาก็เริ่มรู้สึกคิดถึงสามีใช่ไหมคะ แล้วก็สามีก็คิดถึงภรรยาเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าทุกครั้งที่สามีเขากลับมาจากเอ่อ business trip เนี่ย เอ่อพอเวลาที่ภรรยามองหน้าไปที่สามีก็รู้สึกเหมือนเอ๊ะมันมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ และในบ้านของเขาทั้งสองคนเนี่ยมันก็จะมีห้อง basement ก็คือเอ่อห้องชั้นใต้ดินนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นห้องที่สามีไม่อนุญาตให้ให้ภรรยาของเขาเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้สาเอ่อทีนี้ภรรยาก็คิดว่าเอ๊ะมันมีอะไรนะ แต่ชีวิตของฉันนะยัง perfect อยู่ใช่ไหม ทีนี้ภรรยาเขาก็เลยไปแอบถามเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านก็เหมือนกับไม่ค่อยอยากจะสบตาเท่าไหร่นะคะ แล้วทีนี้ภรรยาก็รู้สึกจับได้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดู เอ๊ะ นู่นก็เอ๊ะ นั่นก็เอ๊ะ ไปสมดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่ หนังสือเล่มต่อไปที่ชมพู่อยากจะอ่านในครึ่งปีหลัง เล่มที่สองก็คือ The Death of Jane Lawrence ค่ะ ผู้แต่งก็คือ Caitlin Starling นะคะ เรื่องย่อก็ประมาณว่าเจนเนี่ยเขาต้องการทำให้ชีวิตของเขาอ่ะมีความ secure มากขึ้นก็คือมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ทีนี้เขาก็เลยต้องหาสามีเพื่อที่จะแต่งงานกัน แล้วก็ทำให้ชีวิตของเจนเนี่ยมั่นคงขึ้น ทีนี้เจนก็ดันไปเจอคุณหมอคนนึง แล้วก็คุณหมอกับเจนก็ตกลงว่าสองคนนี้จะแต่งงานกันค่ะ แต่ข้อแม้ของคุณหมอข้อเดียวที่เจนต้องทำให้ได้ก็คือว่าจะไม่เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่เป็นมรดกตกทอดของคุณหมอเด็ดขาด ปรากฏว่าเหมือนคุณหมอเขาก็เข้าไปแล้วปรากฏว่า คุณหมอก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในคืนนั้นนะคะ แต่ทีนี้พอ เช้าวันรุ่งขึ้นคุณหมอเขาก็กลับมาเป็นคุณหมอคนเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เจนก็รู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ มันมีอะไรแปลกๆที่บ้านหลังนั้นกันนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เจนก็จะต้องมา รู้ให้ได้นะคะว่าบ้านหลังนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือที่กล่าวถึงนะคะ ก็เป็นหนังสือแนว horror ค่ะ ก็คือเป็นหนังสือแนวสยองขวัญอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีแรงบันดาลใจมาจากหนังสือเรื่อง Rebecca ค่ะ ก็เป็นหนังสือย้อนยุคที่ดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่อง Crimson Peak ค่ะ ที่มีทอมเป็นคนเล่นนะคะ ทอมที่เล่นเป็นโลกินะคะ หนังสือเล่มต่อไปที่ชมพู่อยากอ่านในครึ่งปีหลัง หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Ballerinas ของ Rachel Kapelke Dale ค่ะ เรื่องย่อก็ประมาณว่าเดลฟีนเนี่ยเขาได้ละทิ้งชีวิตการเป็นบาเลริน่าเดี่ยวของเธอไปเพื่อที่จะย้ายไปอยู่ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กใช่ไหมคะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นผ่านมาหลายปีแล้ว ตัวของเดลฟีนเองเนี่ยก็อายุ สามสิบหก แล้วค่ะ และเขาก็เลยกลับไปจุดเริ่มต้นของเขาใหม่ เพื่อที่จะไปเต้น choreograph ให้กับกลุ่มบาเลริน่า แล้วก็กลับมา reunion กับเพื่อนของเขา แต่ทีนี้ก่อนไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ย เดลฟีนเขาได้กุมความลับบางอย่างของเพื่อนสนิททั้งสองคนของเขาไว้ แล้วพอเดลฟีนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ แตกต่างไปจากเดิมค่ะ สาเหตุที่ชมพู่อยากอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับบาเลริน่าค่ะ ก็คือเป็นนักบัลเล่ต์นั่นเอง ซึ่งชมพู่ยังไม่เคยได้อ่านหนังสือที่เป็น thriller แล้วก็เป็น suspense อันไหนที่ใช้นักบัลเล่ต์มาเป็นเอ่อ protagonist เลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าอ่านมากๆเลยค่ะ หนังสือเล่มต่อไปที่ชมพู่อยากจะอ่านในครึ่งปีหลัง หนังสือเล่มนั้นก็คือ Summer Sons ของ Lee McDello ค่ะ เรื่องย่อก็ประมาณว่าเอ็ดดี้กับแอนดรูเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลยค่ะ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแอนดรูเขาก็ต้องจากเอ็ดดี้ไปเพราะว่าเขาต้องการที่จะไปเรียนต่อใช่ไหมคะ ปรากฏว่า เอ็ดดี้เนี่ยก็เสียชีวิตนะคะ ทีนี้แอนดรูก็เสียใจมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นแอนดรูก็เริ่ม สืบ เรื่องราวชีวิตของเอ็ดดี้มากขึ้นค่ะ ปรากฏว่าทุกเรื่องราวที่แอนดรูเนี่ยรู้เกี่ยวกับเอ็ดดี้ก็คือมันยังมีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะก็จะได้มารู้กันว่าเบื้องหลังของเอ็ดดี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่ หนังสือเล่มนี้ก็จะออกแนว suspense แล้วก็ thriller นะคะ ก็เป็นหนังสือแนวที่ชมพู่ชอบค่ะ ชมพู่จะชอบอ่านประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณว่าตายไปแล้วแต่ปรากฏว่า คนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยพอสืบเรื่องราวของคนที่ตายไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนตอนที่แกบอกฉันตอนมีชีวิตอยู่เลยวะอะไรประมาณนี้ค่ะ หนังสือเล่มต่อไปที่ชมพู่อยากจะอ่านในครึ่งปีหลัง หนังสือเล่มนั้นก็คือ Nothing But Blackened Teeth ของ Cassandra Khaw ค่ะ เรื่องย่อก็ประมาณว่ามีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนศพของเจ้าสาวค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าตัวตายที่นั่นใช่ไหมคะ มันก็คือเป็น สถานที่ที่ perfect สำหรับคนที่แบบว่าอยากมาลองของอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ก็มีคนไปลองของนะคะ แต่ว่าคนที่ไปลองของอ่ะเขาไม่รู้เลยว่าสถานที่เนี้ย สิ่งที่รอเขาอยู่ก็คือวิญญาณเจ้าสาวคนนั้นแหละค่ะเฮ้ยน่ากลัวไหม หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ออกแนว horror ค่ะ เป็นแนวที่ชมพู่ชอบมากๆเลย แล้วก็มีเอ่อ booktuber บางคนได้อ่านแล้วนะคะ แล้วเขาก็มารีวิวแล้วก็บอกว่ามันเป็นหนังสือที่น่ากลัวมาก ทีนี้ชมพู่ก็เหมือนโดนป้ายยาค่ะ เหมือนโดนเป่าหู <laughs> พอได้ยินคำว่า horror แล้วก็ได้ยินคำว่าดีมากๆปุ๊บ โอเค งั้นก็ไปอยู่ในหนังสือที่อยากอ่านสิ้นปีนี้แล้วก็แล้วกัน หนังสือเล่มต่อไปที่ชมพู่อยากจะอ่านในครึ่งปีหลัง หนังสือเล่มนั้นก็คือ The House of Ashes ของ Stuart Neville ค่ะ เรื่องย่อก็ประมาณว่าซาร่าเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดเมียนใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเดเมียนเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะย้ายถิ่นฐานจากอังกฤษไปที่ไอร์แลนด์เหนือค่ะ ทีนี้เขาก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปที่ไอร์แลนด์เหนือแหละ แล้วปรากฏว่า ซาร่าเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเพิ่งย้ายไปใหม่เนาะก็ไม่มีงานทำไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยก็คือถูกขังอยู่แต่ในบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนเดเมียนเนี่ยก็ไปทำงานอะไรประมาณนี้ ทีนี้ก็มีอยู่คืนนึงเนี่ยฝนตกหนัก แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วก็บอกว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฉันนะอะไรประมาณนี้ค่ะซาร่าก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเธอกับสามีของเธอเนี่ยได้ซื้อบ้านหลังนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ทีนี้พอซาร่าไปถามเดเมียน เดเมียนก็เหมือนพยายามที่จะไม่บอกเหมือนต้องการที่จะปกปกปิดความลับนี้เอาไว้ประมาณนี้ค่ะ ก็มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านหลังนี้กัน หนังสือเล่มสุดท้ายที่ชมพู่อยากจะอ่านภายในครึ่งปีหลังหนังสือเล่มนั้นก็คือ Apples Never Fall ของ Liane Moriarty ค่ะ เรื่องย่อก็ประมาณว่ามีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือมีสามีภรรยาแล้วก็มีลูกสี่คน ทุกอย่างก็คือ perfect มากเลยค่ะ แล้วทีนี้ สามีภรรยาเนี่ย เหมือนเขาเล่นเทนนิสเก่งใช่ไหมคะ แล้ว เขาก็ทำให้เพื่อนอิจฉาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่เขามีลูกสี่คนและลูกแต่ละคนก็คือเก่งเทนนิสหมดเลย แล้วพอเหมือนสามีภรรยาเขาแก่ตัวลงไปแล้วใช่ไหมคะเขาก็เลิกเล่นเทนนิสแล้ว แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็คือมีคนที่พวกเขารู้จักเนี่ยมาขอความช่วยเหลืออยู่หน้าบ้าน แล้วก็ สามีภรรยาก็คือช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้เอาไว้นะคะ ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย ภรรยาหายตัวไปพร้อมกับผู้หญิงที่เขาได้ช่วยเหลือไว้ ผู้ต้องสงสัยคนแรกก็คือสามีค่ะ ทีนี้ตำรวจก็ไปถามลูกๆทั้งสี่คน ลูกสองคนเชื่อว่าพ่อของเขาบริสุทธิ์ แต่ว่าลูกอีกสองคนเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก็มาดูกันค่ะว่าคุณแม่หายไปไหน แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นที่ช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นคนที่ลักพาตัวแม่ของเขาไปหรือเปล่า สาเหตุที่ชมพู่อยากอ่านหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นนักเขียนที่ชมพู่ติดตามผลงานค่ะ ผลงานของนักเขียนท่านนี้ที่ดังๆก็คือ The Husband's Secret ค่ะ แล้วก็ Big Little Lie ค่ะ ก็เป็นหนังสือที่ หลายคนบอกว่าเป็นหนังสือที่สนุกนะคะ ซึ่งชมพู่ก็มีดองไว้เหมือนกันค่ะ แต่ยังไม่ได้อ่านสักที <laughs> ก็เป็นธรรมดาของคนที่มีกองดองสูงนะคะ แต่ว่าชมพู่ก็ อยากอ่านมากๆเลยค่ะ ทีนี้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะออกปลายปีนี้ใช่ไหมคะ ชมพู่รู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้น น่าจะต้องมีไว้ดองอีกสักเล่มนึงอะไรประมาณนี้ ก็มาดูกันค่ะว่าจะสนุกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ไหม เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังสือ เจ็ด เล่มที่ชมพู่อยากอ่านทั้งหมด มีเล่มไหนที่เพื่อนๆอยากอ่านบ้างไหมคะ หากใครมีหนังสือที่อยากอ่านและอยากจะแชร์กับชมพู่ คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะมีคอนเทนต์อันไหนที่อยากให้ชมพู่ทำบอกกล่าวกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ชมพู่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย